ติ๊กชิโร่
ล้ำไม่ยอมเปลี่ยนแปลง และเธออยู่อย่างนี้
พงษ์พัฒน์
ให้เธอได้กับเขา จงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ
พงศิษฐ์คัมภีร์
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยท้อที
พีเสด็จ
ฉันกำลังเป็นตัวเธอของใครหรือเปล่า อยู่และทำไมมันได้เหงาเรายินห่างไกล
เล็กคาราบาว
บางคนว่าฉันเป็นคนบ้า บางคนว่าสติไม่ค่อยดี
ด็อกเตอร์โฟ
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
บาวี
รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันลบแต่อยากจะยอมลองลือ
พงศิษฐ์คัมภีร์
บอกให้รู้ไว้ หัวใจละจริง ไม่เคยท้อที
อัศนีวสันต์
ก็กูยังเจอและใครไม่เป็นไม่ต้องมาเห็นแล้วน้ำตา
แอดคาราบาว
ข้างคืนนี้ยังมีดวงดา
ธันวาราศีธนู
ว กว่าจะรู้ที่ใจ
พงศิษฐ์คัมภีร์
บอกให้รู้ไว้
บาวี
รู้เธอรู้ว่าไฟ
พงษ์พัฒน์
มันลุกให้เธอได้ก็กูนั้นเธอและใคร
อัศนีวสันต์ พีเสด็จ
มันฉันกำลังเป็นตัวเธอ
ด็อกเตอร์ฟู
เธอไม่เคยเป็นแฟนบางคนว่า
เล็กคาราบาว โลโซ
จำไม่ได้หรอก
ร้องเพลงที่มึงชอบเลยเพลงหนึ่ง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
เพลงนี้แหละ เพลงนี้แหละ
เราจะทำอย่างเสื้อตัว
จะโดนก็เพลงนี้